สาวร้องทุกข์จี้ถามชัชชาติตั้งแต่เปลี่ยนผู้ว่าทำไมน้ำท่วมขังสูง เรียกได้ว่าหลังจากสถานการณ์ฝนตกหนักทั่วกรุงเทพและปริมณฑลนะคะทำให้มีน้ำท่วมขังหลายบริเวณจึงเกิดความเดือดร้อนให้แก่ประชาชนจำนวนมากค่ะทั้งที่อยู่อาศัยหรือผู้สัญจรใช้รถใช้ถนนล่าสุดค่ะกำลังถูกวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนักเมื่อมีสาวผู้ใช้ Facebook รายหนึ่งค่ะได้โพสต์ถามหาหน่วยงานที่เกี่ยวข้องอยากให้เข้ามาเร่งตรวจสอบดูการระบายน้ำในหมู่บ้านพร้อมเผยภาพความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนในหมู่บ้านอีกด้วยค่ะโดยก็ได้ระบุข้อความว่าหมู่บ้านเมืองทองการ์เด้นพัฒนาการ หกสิบห้าขีดหกสิบเก้า เป็นที่ดินเอกชนพื้นที่กว้างประมาณ หกร้อย ไร่ หนึ่งพันแปดร้อย กว่าแปลง ห้าร้อย กว่าหลังคาเรือนติดคลองประเวศคลองบ้านหมาและคลองมอนเดิมทีเมื่อฝนตกหมู่บ้านก็จะท่วมแต่ว่าไม่นานมาก ตั้งแต่เปลี่ยนผู้ว่ากทมมีน้ำท่วมขังประมาณ สามสิบ เซนติเมตรตั้งแต่ ยี่สิบ กรกฎาคมแต่ตอนนี้สาหัสมากระดับน้ำคลองสูงกว่าปี ห้าสี่ ทั้งที่กรมอุตุได้คาดการณ์ล่วงหน้าไว้แล้วแต่ไม่ทราบเตรียมการกันยังไงผลลัพธ์ที่ได้คือระดับน้ำในหมู่บ้าน สามสิบถึงหนึ่งร้อย เซนติเมตร รถเล็กไม่ได้วิ่งตั้งแต่วันเสาร์ที่ สิบ เพราะมีการดึงน้ำมาจากลาดกระบังแล้วส่งต่อไปคลองพระโขนงไม่ได้การจัดการน้ำผิดพลาดเดือดร้อนมากมีรถมารับคนจากเทศกิจ แต่ก็กระท่อนกระแท่นไม่มีรถบ้างต้องรอ หนึ่งถึงสี่ ชั่วโมงเพราะมีรถแค่ หนึ่งถึงสอง คันกับพื้นที่ หกร้อย ไร่น้ำเข้าบ้านของในบ้านพังเสียหายปั๊มน้ำต้องสูบออกจากบ้านเสียค่าไฟฟ้าเครื่องสูบน้ำก็เสียเด็กๆต้องลาเรียนลางานย้ายที่อยู่เดินลุยน้ำลื่นบาดเจ็บบ้านที่น้ำท่วมก็มีงูมีตะขาบแมลงสาบห้องน้ำก็ใช้ไม่ได้ต้องช่วยกันขนย้ายผู้ป่วยขึ้นชั้นสองออกไปซื้ออาหารไม่ได้แก๊สหมดก็ไม่มีใครมาส่งรวมถึงของต่างๆก็ยังไม่มีวี่แววน้ำจะลดเลยค่ะมีแต่น้ำจะเพิ่มจากน้ำฝนและการสูบน้ำจากที่อื่นก็มาลงคนในหมู่บ้านรู้สึกเหมือนถูกทิ้งให้เจอปัญหาเองก็แก้เองเขตประเวศมาก็บอกว่าเป็นที่เอกชนทำอะไรไม่ได้เดิมทีฝนก็ตกหนักแบบนี้แต่ไม่ท่วมสูงและนานแบบนี้เพราะเอาน้ำจากลาดกระบังมาลงทำให้คลองประเวศน้ำสูงมากแบบที่ไม่เคยเป็นแถมถอดเครื่องสูบน้ำของทางนี้ไปช่วยทางลาดกระบังเอาน้ำมาทิ้งทางนี้แต่ไม่มีใครสนใจเพราะไม่เป็นข่าว ซึ่งตอนนี้นะคะทางผู้ที่ประสบภัยน้ำท่วมก็ได้ออกมาอัปเดตข้อมูลแล้วค่ะว่าตอนนี้ท่านผู้ว่าท่านรองปลัดทีมเทศกิจท่านสกเขตและทหารเข้ามาช่วยกันแก้ไขปัญหาน้ำท่วมจนน้ำลดลงเยอะแล้วค่ะซึ่งเธอก็ยังได้ปิดท้ายอีกด้วยนะคะว่าถ้าจะให้เป็นการแก้ไขปัญหาที่ยั่งยืนกว่านี้คือมีเขื่อนกั้นคลองจะได้ไม่ต้องมีน้ำท่วมขังจากน้ำคลองล้นเข้ามาในหมู่บ้านอีกจะหวังมากไปไหมคะท่านผู้ว่าชัชชาติอย่างไรก็ตามนะทางจาม ดอท คอม ก็ต้องขอแสดงความยินดีกับเจ้าของบ้านด้วยนะคะที่มีหน่วยงานเข้าช่วยเหลือและน้ำแห้งอย่างรวดเร็วและทั้งนี้ค่ะก็ขอเป็นกำลังใจให้กับทุกๆฝ่ายด้วยนะคะ
ลงโฆษณาได้ที่ ศูนย์ แปด แปด ศูนย์ เก้า ศูนย์ ศูนย์ แปด ศูนย์ ศูนย์ เพื่อติดตามข่าวสารที่นี่ก่อนใคร กด subscribe กดเลย กดสิคะ กดเลยค่ะ